สวัสดีครับ ข้อมูลทั่วไป อำเภอหนองมะโมง คนหนองมะโมงโดยส่วนใหญ่สืบเชื้อสายมาจากชาวลาวที่เรียกตัวเองว่าลาวครั่งได้อพยพย้ายถิ่นมาจาก บ้านเก่าเขากระจิวจังหวัดสุพรรณบุรีเข้ามาตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนอยู่บริเวณบ้านกุดจอกในราวปีพุทธศักราช 2427 เมื่อมีประชากรมากขึ้น จึงได้มีการขยายพื้นที่ทำกิน และกระจายการตั้งบ้านเรือนไปยังพื้นที่ใกล้เคียง ชื่อหนองมะโมงเกิดจากการตั้งชื่อตามสภาพภูมิประเทศของหมู่บ้าน ซึ่งได้มาตั้งบ้านเรือนและทำมาหากินบริเวณรอบๆหนองน้ำที่มีต้นมะโมงขึ้นอยู่จึงเรียกชื่อหมู่บ้านว่าบ้านหนองมะโมง อำเภอหนองมะโมงแยกออกจากอำเภอวัดสิงห์ตั้งเป็นกิ่งอำเภอ เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม พุทธศักราช 2539 และเมื่อวันที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2550 ได้รับการยกฐานะเป็นอำเภอตามโครงการอำเภอเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2550 อำเภอหนองมะโมงตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของจังหวัดชัยนาท ระยะทางห่างจากจังหวัดชัยนาทประมาณ 43 กิโลเมตร และห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ 236 กิโลเมตร มีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอต่างๆ ดังนี้ ทิศเหนือติดอำเภอหนองฉาง และอำเภอหนองขาอย่างจังหวัดอุทัยธานี ทิศใต้ติดอำเภอหันคาและอำเภอเนินขาม ทิศตะวันออกติดอำเภอวัดสิงห์ ทิศตะวันตกติดอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี ข้อมูลการปกครอง อำเภอหนองมะโมงมีเทศบาลตำบล2แห่ง ได้แก่ ตำบลหนองมะโมง ตำบลวังตะเคียน และองค์การบริหารส่วนตำบล2แห่ง ได้แก่ ตำบลสะพานหิน และตำบลกุดจอก มีประชากรรวม 19,216 คน พื้นที่ประมาณ 204,850 ไร่ หรือประมาณ 327.76 ตารางกิโลเมตร มีลักษณะภูมิประเทศโดยทั่วไปเป็นที่ราบลุ่มสลับที่ดอน โดยตั้งอยู่นอกเขตชลประทาน การประกอบอาชีพ ประชาชนส่วนใหญ่ของอำเภอหนองมะโมงมีอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักเช่นทำนาทำไร่และเลี้ยงสัตว์ อาชีพเสริมอาทิการทำไม้กวาดดอกหญ้าการจักสานผักตบชวาผลิตภัณฑ์ผลไม้แปรรูป และผลิตภัณฑ์ผ้าทอพื้นเมืองบ้านกุดจอก สถานที่สำคัญ วัดเขาดิน ตั้งอยู่หมู่ที่1ตำบลหนองมะโมง ซึ่งมีเจดีย์ประดิษฐานอยู่ยอดเขา ทั้งนี้สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ได้ประทานพระบรมสารีริกธาตุที่นำมาจากประเทศอินเดียให้แก่หลวงพ่อบุญเกิดเจ้าอาวาสวัดเขาดิน เพื่อมาประดิษฐานเมื่อปีพุทธศักราช 2549 ในช่วงเทศกาลออกพรรษาของทุกๆ ปีจะมีประเพณีตักบาตรเทโว ซึ่งเป็นประเพณีสำคัญ หมู่บ้านวัฒนธรรมลาวครั่งบ้านกุดจอก มีชุมชนวัฒนธรรมลาวครั่งบ้านกุดจอก อำเภอหนองมะโมง มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น ในด้านการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของตนเองไว้อย่างเหนียวแน่นอาทิประเพณีบายศรีสู่ขวัญต้อนรับผู้มาเยือน โดยมีภาษาพูดดนตรีพื้นเมืองอาหารท้องถิ่นเป็นเอกลักษณ์ วัดศรีสโมสร ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลกุดจอกมีพื้นที่ประมาณ 70 ไร่ เป็นที่ประดิษฐานรูปหล่อหลวงพ่อเดิมพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองที่ประชาชนให้ความเคารพสักการะ ซึ่งในวันที่ 13-15 เมษายนของทุกปีจะมีการจัดงานสงกรานต์บุญสงกรานต์ปีใหม่ไทย ปัญหาที่สำคัญในพื้นที่ คือ น้ำต้นทุนในการทำเกษตร เนื่องจากพื้นที่อำเภอหนองมะโมงอยู่นอกเขตระบบชลประทานประชาชนในพื้นที่จึงต้องอาศัยน้ำฝนเป็นปัจจัยหลักในการเพาะปลูก โดยเฉพาะในช่วงฤดูแล้ง